เรื่องดีๆที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ เป็น random นะคะ เปิดไพ่แค่กองเดียวนะ มีสมาธินะคะทำสมองให้โล่งๆเลยนะคะทำหัวให้โล่งๆเลยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ไพ่เนี่ยเป็นคน เล่าเรื่องให้ไพ่เป็นคนทำนายนะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้มีอะไรบ้างคะ ขอดูเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก่อนเนาะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรมีปัญหาอะไรบ้างไหม นะคะ โอเค ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอเค เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะ มีเรื่องอะไรที่ กระทันหันค่อนข้างที่จะกระทันหัน มันเป็นเรื่องอะไรที่ ตั้งตัวไม่ทัน รับมือไม่ค่อยได้ เพราะว่าคุณไม่ได้เตรียมตัวไว้ คุณไม่ได้ตั้ง ไม่ได้แบบ มันอาจจะไม่ได้อยู่ในแผน มันอาจจะมาเร็วกว่าเดิมนะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณวางแผนไว้แล้วแหละ แต่ มันยังไม่ใช่ช่วงนี้ แต่อยู่ๆมันก็เกิดขึ้นกระทันหัน เพราะมันมีไพ่ Tower ขึ้นมา แล้วก็มันมีไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ Temperance เนี่ยก็จะหมายถึงอะไรที่มันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นๆลงๆ อะไรที่มันไม่ค่อยคงที่สักเท่าไหร่ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณจะต้องต่อสู้ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณจะต้องแบบว่าลุกขึ้นมาสู้เพื่อตัวเองนะคะ คือจากก่อนหน้านี้มันอาจจะเหมือนกับว่า มันก็ต้องสู้แหละ คุณก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น คุณอาจจะมีการเตรียมตัวอะไรไว้บ้างแล้ว แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะเกิดเร็วขนาดนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นเรื่องอะไรทำนองนี้ นะ ขอดูสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้หน่อยค่ะ โอ้ หนึ่งเหรียญ ก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ ก่อนหน้านี้ถ้าใครมีปัญหาที่พูดไปข้างต้นนะคะ หลังจากนี้มันเหมือนกับว่าคุณจะได้เกิดใหม่ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ๆมันจะเข้ามาหาคุณนะคะ โอ้ ไพ่ขึ้นมาดีหมดเลยนะคะ สิ่งใหม่ๆมันจะเข้ามาหาคุณ แล้วก็ มันจะทำให้คุณเนี่ยมีความ มั่นคงมากขึ้น มั่นคงทั้งในเรื่องของจิตใจนะคะ ในเรื่องของการเงิน บางคนอาจจะเปลี่ยนไปเลยเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนะคะ จากก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่า คุณพูดอะไรออกไปแล้ว คุณทำไม่ค่อยได้ หรือว่าคุณรู้สึกว่าพูดแล้ว มันจะต้องเปลี่ยนแปลง แต่หลังจากเนี้ย คำพูดของคุณอ่ะ มันจะศักดิ์สิทธิ์กับคุณมากขึ้น อย่างเช่น คุณ อธิษฐานอะไรไว้ คุณขออะไรไว้ มันก็จะเป็นไปตามที่คุณพูด คุณอธิษฐานนะคะ มันจะมีความหนักแน่นมั่นคงเนาะ อย่างที่บอกไปมากขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของคำพูดนะคะ การกระทำ มันค่อนข้างชัดเจนมากๆนะ ว่าคุณจะมีสมาธิมากขึ้น คุณจะมีสติในการตัดสินใจสิ่งต่างๆมากขึ้น รวมไปถึงก่อนหน้านี้หากคุณใจร้อนอ่ะ คุณจะใจเย็นมากขึ้น แล้วก็ใช้สติในการทบทวนคิด แล้วก็ตัดสินใจได้มากขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ขึ้นมาดีมากๆนะคะ หลังจากนี้นะ